หมายเลข สาม ดาวอังคาร ดาวพลังแห่งความกล้าหาญชาญชัย ชอบการต่อสู้ ชอบสงคราม การสู้รบ ไม่ค่อยยอมแพ้ใคร เก่งกล้าสามารถ ชอบการแข่งขันเป็นที่สุด ถือทิฐิแพ้ไม่เป็น ดาวอังคาร จึงถือเป็นทั้งสงครามที่แท้จริง อาจจะต้องต่อสู้ ในชั้นเชิงธุรกิจหน้าที่การงาน แย่งลูกค้า ขับเคี่ยวกันด้วยชั้นเชิงธุรกิจต่างๆ คุณไม่ยอมแพ้แน่ๆ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน จีบใครชนะจะภูมิใจมากๆ สิ่งที่คุณขยันขันแข็งต่อสู้นี้ จะเป็นรากฐานสำคัญให้ชีวิต ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เหมาะจะทำงานเป็นฝ่ายการตลาดที่ต้องขับเคี่ยวกับสินค้าอื่นๆ เปิดธุรกิจส่วนตัวที่ต้องแข่งขันเยอะๆ จะถูกใจคุณที่สุด หรือนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ตลาดหุ้นก็ได้ดี เพราะคุณไม่ชอบอะไรที่ได้มาง่ายๆอยู่แล้วนี่ ติดที่ต้องเหนื่อย และต่อสู้มากจึงจะสำเร็จ เลขนี้ดี แต่จะติดขัดไม่ราบรื่นเรื่องความรัก และมักจะเสียเงินไปกับของหรูหราเสมอ